สิพามาแกงกระดูกหมูใส่เห็ดนางฟ้าค่ะพี่น้อง ส่วนประกอบก็สิมีกระดูกข้างหมูนะคะ กระดูกข้างกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็พริกแกงรสโขลกไว้เรียบร้อยนะคะ ก็บ่มีอิหยังหลาย ก็สิมีพริกแห้ง กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ โขลกๆ ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอากะปิใส่นำค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีเห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็ที่เด็ดกับผักขาเฮานี่ล่ะค่ะ ผักสุภาพเนาะพี่น้องเนาะ มาเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดดูเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ เอากระดูกหมูแล้วก็พริกแกงที่เฮาโขลกไว้นะคะ มาคั่วให้มันหมูสุกนะคะ พี่น้อง ให้มันเข้ากันให้หมูสุกนะคะเนาะ แล้วก็ค่อยเติมน้ำปรุงรสค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วก็คนค่ะพี่น้อง คนให้หมูมันสุก รวนให้มันสุกจักหน่อยก่อนนะคะ ค่อยเติมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะพักเติมน้ำลงไปเนาะค่ะพี่น้อง
เติมน้ำเนาะค่ะพี่น้อง
เติมน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำล้างครกแล้วค่ะ <laughs> ใส่ลงไปเลย เติมน้ำลงไปแล้วก็เคี่ยวสักพักเนาะค่ะเนาะ ให้หมูมันเปื่อยจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง เคี่ยวจัก 15 นาทีหรือ 15 นาทีค่ะ 15 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้ค่ะ พอหมูเปื่อยเปื่อย เฮาค่อยมาใส่เห็ด ปรุงรสชาติตามใจชอบ
เห็ดใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง
ตุ๋นสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่ใบผักขานะคะ ชะอมนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ แต่ว่าเราบ่ได้ใส่อิหยังหลายเลยนี่ เพราะว่ามันมีอันกะปิไหมค่ะพี่น้อง กะปิแล้วก็เกลือ อาจสิเติมแต่ผงชูรสนิดนึงนะคะพี่น้อง พี่น้อง
ชิมรสชาติแล้ว
เห็ดให้มันบ่ต้องเติมหยังหลายค่ะ เติมแต่ผงชูรสอย่างเดียว เดี๋ยวเราสิใส่อันผักขาเลยนะคะพี่น้องเนาะ รสชาติพอดีละค่ะ จากการโขลกพริกแกงนะคะ มันมีกะปิมีเกลือเนาะพี่น้องเนาะ เติมผงชูรสนิดนึงพอดีละค่ะ แล้วก็เติมผักขาลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ผักขานะคะ เคี่ยวสักพักหนึ่งพี่น้องแล้วปรุงค่ะ ปรุงค่ะ เว้าผิดพี่น้องเอ้ย หิวข้าว เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง นะคะ ไปกินนำกันค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ เด้อจ้าเด้อ มากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาค่ะ อ่อมกระดูกหมูใส่อันเห็ดนางรมค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้โรสสิพามากิน แกงกระดูกหมูค่ะ ใส่อันเห็ดนางรมค่ะ แล้วก็ใส่อันผักสุภาพเนาะค่ะ <laughs> ผักขาค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ มากินแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ค่ะ ลงมือเฮ็ดเองค่ะ มีวิธีเฮ็ดให้นำอะค่ะ ก็เป็นสูตรของอันโรสคือเก่านะคะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ได้ แซ่บเด้พี่น้อง ส่วนประกอบก็สิมีอันกระดูกค่ะ กระดูกหมูเนาะ แล้วก็อันนี้แหละนี่ อันเห็ดนางรม แล้วก็อันผักสุภาพค่ะพี่น้อง ผักสุภาพ หรือว่าผักขานั่นแหละค่ะ มันเว้าม่วนเนาะ ผักขา ตัวผักสุภาพ <laughs> ก่อนอื่นนะคะ ก่อนสิเข้ามาติดตามรับชมกะฝากให้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บให้เด้อค่ะ ที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะพี่น้อง สั่นกิ้งกิ้งกิ้งไว้โลดสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆใหม่ๆเวลาโรสอัพคลิปลงสิได้พี่น้อง ขอบคุณ FC สุผู้สุคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เว้านำแม่โรสค่ะ มีแฮงค่ะพี่น้องดีใจหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มาค่ะอย่าเว้าหลายยายห่าง ยาวค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ FC สุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆนะแม่โรส แซ่บบ่เด้อแม่โรสกินข้าว <laughs> แซ่บทุกเมนู ไม่ขาดบ่ได้กะ ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง เนี่ยค่ะ กินเบิดติบนี่สิจังไดล่ะสิได้นอนบ่ นอนอยู่เบิดมื้อเนาะสิตื่นบ่ว่าซั่นบ่ผิดบ่ผิด <laughs> มาค่ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำกัน กินหยังก่อนเนาะบัดนี้ เอาแนวแซ่บเนาะก่อนเนาะ <coughs> กระดูกอ่อน แซ่บพี่น้อง ผักสุภาพพี่น้อง แซ่บเด้อนี่ พากันได้หยังกินเนาะค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะเด้อ มากินนำกัน แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองเฮ็ดกินเองแซ่บเองพี่น้อง บ่ได้กินโดนละเมนูนี่ แกงเห็ด บ้านเฮาแม่นบ้านเฮาก็อ่อมเนาะมันเป็นเมนูแบบว่า ทางเหนือเด้อค่ะ เมนูนี่ แต่ว่าคนอีสานเฮ็ดก็อาจสิบ่คืออย่างคนเหนือแหน่ปานใดเนาะสูตรวิธีการเฮ็ดก็ได้ แต่ว่ารสชาติก็ออกมาคือกันค่ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ <laughs> คนอีสานเฮ็ดก็สิ อาจสิบ่ตรงสูตรถ้าเจ้าแน่แต่ว่ารสชาติออกมาคือกันเลยค่ะ ส่วนประกอบส่วนอิหยังก็ใส่คือกันกับถ้าเจ้า แต่วิธีการเฮ็ดอาจสิบ่คือกันก็ได้ค่ะ สูตรของโรเฮ็ดมันเป็นแบบง่ายๆค่ะ เฮ็ดออกมากินได้คือเก่าเนาะพี่น้องอะ แซ่บ พี่น้องฟังแล้วเสียงเนี่ย จำเบ้ <laughs> แม่นบ้านเฮากับแม่นเอิ้นว่าอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเอิ้นอิหยังก่อน แกงกระดูกหมูบ่ บ้านเฮากับแม่นว่าอ่อมแล้ว แซ่บพี่น้อง ใส่หลายๆนี่ผักสุภาพนี่แซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย หอม ผู้บ่มักก็สิว่าเหม็นเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บ พี่น้องเอ้ย น้ำมันสิอุ่นๆนะพี่น้อง บ่ต้องเป่า ไม่แห้ง ฮ้อนหลายก็ลวกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ กระดูกพี่น้อง ซื้อกระดูกข้างมาสองเส้นพี่น้อง ได้อยู่หม้อหนึ่ง ได้กินอยู่สองคาบพุ้นล่ะค่ะ จ้ำเบ๊ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ ครับ แห้งพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ ยอดงามงามเลยผักสุภาพพี่น้องเอ้ย เห็ดพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะ ใส่ช้อนแต่ซดน้ำแล้วพี่น้อง กินผู้เดียวบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่มีผู้ใดขี้เดียจดอกของเจ้าของ <laughs> ใส่มือลุยแล้วค่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC สุผู้สุคนนะคะ เขามาคอมเมนต์ เขามาเบิ่งคลิปให้แม่โรสพาแซ่บ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ เทิง FC ใหม่ FC เก่าพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะ พอมีแฮงเฮ็ดคลิปมันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆเลยเด้อค่ะเด้อ <laughs> อย่าถิ่มอย่าป๋าแม่โรสเด้อค่ะ ถ้าแม่โรสตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจค่ะ ตอบให้เบิดสุคนค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ หาแม่โรสตอบช้าก็ได้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วค่ะ แล้วเหมือนแม่โรสก็เฮ็ดงานนำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเหี่ย แซ่บพี่น้อง ขอโทษนะคะเสียงสวยเสียงสวน พี่น้องเห็นแนวกินบ่ เดี๋ยวเด้อ อ่ะ เอ้ยจังสีนี่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่คะ กินจนสิแล้วบ่ติ <laughs> ชัดบ่คะพี่น้อง มึงเด้อ เดี๋ยวเราสินั่นกัน จังสีนี่แม่เนาะ กินจนสิแล้ว พี่น้อง กระดูก เฮ็ดค่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ผักสุภาพ ซื้อมามัดหนึ่งพี่น้องมีอยู่มัดหนึ่ง ใส่เห็ดหลายๆแซ่บ มันนี้เห็ดอยู่3แพ็ค หากกินข้าวเสียงดัง บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเลยค่ะเด้อพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน แซ่บพี่น้องเอ้ยหิวข้าว มันคือเด้อเดียงแท้พี่น้อง <laughs> เด้อเดียงดังมาเลย <laughs> กระดูกหมูพี่น้อง กระดูกข้าง กระดูกยังเสียมาย่างมาแซ่บนะพี่น้องเนาะ มาย่างมาทอดกินกับแจ่ว แซ่บคือกันเลยค่ะ กินง่ายๆ แจ่วอัน พริกน้ำปลาก็แซ่บเลยพี่น้อง ทอดอันซี่โครง อันนี้หมองย่างให้ย่างมันแซ่บ แต่ว่าอยู่กรุงเทพฯพื้นที่มันจำกัด ย่างก็โอ้ย ควันกรุบเมฆเลยพี่น้องเอ้ยย่างหมู เฮ็ดได้ก็มันเฮ็ดได้วันหยุด มื้อใดปิดร้านค่อยได้เฮ็ดคันเป็นเมนูย่างเลยพี่น้อง เป็นแกงเป็นต้มเป็นผัดจังซี่ก็บ่มีปัญหา ครับ พอแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย หิวข้าว เร่งกินเร่งกิน คือแม่นเว้าหลายดอกค่ะ ลมเข้าท้อง อิ่มแน่นท้องเลยบัดนี้พี่น้อง <laughs> จักแม่นหิวกินแล้วมันจุกไวหรือว่าเว้าหลายบ่จัก ลมเข้าท้องนะพี่น้องเนาะ ขออีกจักบ่วงนะ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ อย่าลืมนะค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ฝากอีกทางแฟนเพจนำเด้อค่ะเด้อ ฝากทั้งสองช่องทางนะคะ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางช่องทางแฟนเพจนะคะ เพจ Facebook นะคะ ชื่อแม่โรสพาแซ่บทั้งสองช่องทางนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ทั้งสองช่องทางเลยค่ะ ผู้ใดติดตามทาง YouTube แล้วก็ฝากไปติดตามทางเพจเฟซบุ๊กแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดติดตามทางเพจ Facebook แล้วก็มาติดตามทางช่องทาง YouTube ให้โรสแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะพี่น้อง กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะเด้อ สิ่งสำคัญเลยค่ะ มื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ